ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวิเชียรมาตุสาม สถานศึกษาที่พร้อมสร้างโอกาสทางการศึกษา พัฒนาทักษะอาชีพสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน
ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา พัฒนาทักษะชีวิต และมีสมรรถนะในอาชีพ เรียนรู้ด้วยนวัตกรรมที่สร้างสรรค์ บนพื้นฐานความพอเพียง ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ภายใต้การบริหารงานโดย นางสราญจิต เงาะเศรษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวิเชียรมาตุสาม พร้อมด้วย นางสาวจิราภรณ์ รัตนพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวิเชียรมาตุสาม และหัวหน้าหกกลุ่มงาน ดังนี้ กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ นางสาวปิยวรรณ สัจบุตร กลุ่มงานบริหารงานบุคคล นางพรกมล มีกอง กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป นายสมพร แซ่โค้ว กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ นางชลันดา ครูดำ กลุ่มงานบริหารงานกิจการนักเรียน นางสาวสุธิดา ปิ่นสวัสดิ์ กลุ่มงานบริหารงานการศึกษาทางเลือก นางแพมุกดา เกาะกลาง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวิเชียรมาตุสาม จำนวน ยี่สิบสอง คน โรงเรียนวิเชียรมาตุสาม ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ณ เลขที่ สิบห้า หมู่ สี่ ตำบลนาบินหลา อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง โรงเรียนวิเชียรมาตุสาม มีการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด สอง รูปแบบ ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มการศึกษาปกติ และ สอง กลุ่มการศึกษาทางเลือก กลุ่มการศึกษาปกตินะคะ โรงเรียนของเรามีการจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระวิชา โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะอาชีพสร้างสรรค์ การคิด วิเคราะห์ และการทำงานร่วมกัน โดยมีการบูรณาการเทคโนโลยีที่ทันสมัยต่อการเรียนรู้ค่ะ
ที่โรงเรียนวิเชียรมาตุ สาม เราให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะชีวิตและสมรรถนะทางอาชีพ เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้และความสามารถไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างมั่นใจ นวัตกรรมสร้างสรรค์คือหัวใจของการเรียนรู้ เราเชื่อว่าการใช้เทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์จะช่วยเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดให้แก่นักเรียนของเรา บนพื้นฐานความพอเพียง นักเรียนของเราจะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน และเข้าใจคุณค่าของการพึ่งพาตนเอง ร่วมสร้างอนาคตที่สดใสกับโรงเรียนวิเชียรมาตุ สาม สถานศึกษาที่พร้อมเดินเคียงข้างนักเรียนสู่ความสำเร็จด้วยวิสัยทัศน์ที่เปี่ยมด้วยแรงบันดาลใจ
สำหรับผู้เรียนที่ต้องการความยืดหยุ่นในการเรียน โรงเรียนของเรามีการศึกษาทางเลือกที่หลากหลาย อาทิเช่น การศึกษาการเรียนการสอนแบบออนไลน์ที่สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา หรือการเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้สัมผัสประสบการณ์จริง กลุ่มการศึกษาทางเลือก เราเน้นให้โอกาสการศึกษา เราเชื่อมั่นในแนวคิดการเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ผู้เรียนสามารถเข้าถึงความรู้ได้มิใช่เพียงแค่ในห้องเรียน เรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา เรียนที่บ้าน ทำงานส่งผ่านระบบออนไลน์ วัดผลและประเมินผลที่โรงเรียน ตามสภาพความแตกต่างของผู้เรียน สอดคล้องตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป้าหมายแน่วแน่ขอแค่โอกาส เสียเวลาไม่เสียอนาคต การศึกษาทางเลือกโรงเรียนวิเชียรมาตุสามคือคำตอบ
ผลการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ผลการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการติดตาม เฝ้าระวังและป้องกัน เด็กออกกลางคัน พาน้องกลับมาเรียน นายสัมปชัญสมาธิ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวิเชียรมาตุ สาม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ประเภทกีฬาว่ายน้ำ ในมหกรรมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย ในวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี
ผลการประกวดงานมหกรรมเยาวชนวิถีธรรม รางวัลเข้าร่วม กิจกรรมการแข่งขันประกวดบรรยายธรรม และสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ ระดับชั้นมัธยมศึกษา จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตรัง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขัน ภายใต้โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขตพื้นที่การศึกษาได้รับรางวัล เหรียญเงิน สอง รายการ เหรียญทองแดง หก รายการ และเข้าร่วม หนึ่ง รายการ
โรงเรียนวิเชียรมาตุสาม ได้รับรางวัลผลการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณครูธิดารัตน์งามละไม และคุณครูธเนศบุษราคัม ได้รับรางวัลระดับดี ประเภทบทความภายใต้โครงการ โอ เบก Fair Share and Learn จากผลงานสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรียนดี มีความสุข จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวิเชียรมาตุสาม ได้รับรางวัลระดับดีมาก ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนวิเชียรมาตุสาม ได้รับรางวัลผลการคัดเลือกระดับดี กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โรงเรียนวิเชียรมาตุสาม เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาสู่ความสำเร็จในอนาคต
โรงเรียนวิเชียรมาตุสาม สร้างโอกาสพัฒนาทักษะสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน